ไปดี bye, พี่น้องสวัสดีเอฟซีสุคสุชน,นี่ซ้ายปานสิไปยามมองก็พอใหญ่เดี๋ยวจะเอาคลิปไปถ่ายก็ก็สิถ่ายไหนอยู่บ่เด้อบัวอ้าวสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็จะไปเยี่ยมมองอ๋อไปยามมอง พยายามมองยามดีๆเด้อค่ะอ้าวเอาโทรศัพท์ไปทายคลิปน้ำตอนหนี้ก้าเอาพูดไทยเบาดีๆเด้อคอยในเด้อลายตาเด้อจับโทรศัพท์ดีๆเด้ออย่าให้ตกงานเด้อบอกป้าลุงไนะบกบกบกนี่ค่ะป้านี่ค่ะป้าลุงน้ำ น้ำบกแล้วค่ะน้ำลงแล้วดูดีน้ำลงแล้วค่ะดูน้ำลงแล้วฮะ่เป็นแผ่นดินเจเพมื้นี้นี่ค่ะเป็นไงว่างน้ำลงแล้ว เป็นไงว้างขาเพี่ยนเพี้ยน,นใช่น้ำน้ำบกลดวน้ำโดดเดงและแล้วก็สาออมารถเปไล่น้อพ่อเฮ้ยเป็นล้างตีนดีวกว่า น้ำดงแค่ไหนก็บอกเึ้นมเลยนะคะเดี๋ยวกนนันใหม่เตื่อนจัง้องขางโค นี่ค่ะพกยาปลาดูปลาปลาก็เข้าเยอะอยู่เนาะพ่อแต่หนูไม่อยากให้มันเข้ามาอีกน้ำเนี่ยแต่มันเป็นอย่างไงว่างค่ะ เลินเดินค่ะทุกคนนั่นไงพ่อเห็นไหมนั่นไงปานูน่นนู่นเห็นไหมอันนี้พ่อมาถือก่อนหนูจะเอา เอาปลาเนี่ยตนี่ไงนูน่นนี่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 น,นี่นี่นี่นปลา มันเน่าหูมันเดนาหรอสกปรกนะพ่อมาเก็บฮะปไปไประว่า,า,วาเป็น,น,นอ่ะเอาฟอกวางก่อนนะ ียงออบางกัอนนะคิพี่น้องสายป่านถ่ายคลิปให้แม่น้อยหนึ่งเมยมาทอกด้หนามกระบุกปะบรรยากาศังเต่ามาทิมา่มอันนี้บกสะนี่เนาะบกสะเตบิบได้ ขึ้นหนึ่งหอดได้สซมนี่นะบอทอตอนขึ้นเนาะตอนขึ้นไหวกูน,นี่แต่ตอนบกสะดิสะก,กว่าบิดเที่ยงล่ะยอะมันนี่ ไอปานปแปลงเหี้ยแปลงเบิง่งสิได้ไปอยู่บ่พูดสิมาอยู่บ่หนามกระบอกแต่กระสิบุ๋มาบ่เข่าพี่น้องเอ้ยตายเบิยเนาะปีนขึ้นสิบริกินเข่ากินหนามปีน ตายบทิกินนาเพยวเขาตัวถอกกับถอกตัวบ่ทันถอกกับทันถอกตัวบืชทันมันกับพทันมันบิดเดาหนิเหตใดก่อนแปลงเหย่อนแปลงเหยื่เหตุได วันน <muitas> <arias> ี <sketches of course> um, ้แปรงเหี <bulun> ้ยนพี่น้องสบายดีป่าลูกในตีเบิ้งแม่เบิ้งคะเจาจิบบให้แม่ไปส่งบ่เม่อนาหนานเต็มฝั่งอยู่บ่รด้ได้แม่ไปส่งจะนายต๊กบอถากันจับกับบรจะนายผ้ากับโต๊กน้อยหนาบ่ท่านเป็น แม่เขอห้องงจะเหมือนนุ๊กไซยุพุนยใสอย่วันใต้ย่วันใต้ขาสูงก่อนยังไปห้องงกไรักยืนนักขามาสูงขาสูงก่อนยังไปห้องีขนักขามกับไอ โอ้กินนมเลยลายเด้อโอ้ยนมสูงได้ลายเกือบด่างแกะแกะจุไปอเฮียจ้ามือนี้เออสายปา

มอนี้ได้เขาเหี้ยนพี่น้องใน้หอบอาทิตย์กลัวเนาะมันี้วันกุดเบึ่งว่าในครูสิม,มาอยู่บ่ฮะยังลูกจตีต้นแม่ยังก่โอ้กลางลมเองตีต้นแม่ยันแม่แดด ไปไอดินมาไปบอกงเฮียนเหรอไโอ้ฮะแต่ก็ใครแต่มาไปเฮียนได้ขงเฮียนขงเฮียนตอนเจ็ดโมงครึ่งเนาะน่ากับเจ็ดโมง Cháu có khai, tao bà bà không đại, đúng không? Ui, gãy, ế phọn Ơ, phọn lắm nè Bà bà à không hiền Bà bà ไปนำกันเฮ้ไปไปก่อนเลยเนนี่นักเขียนหน้าขามพูดดิไปเด้อเจกของเน้อยุงเหี้ยนวันนี้ พี่น้องลายป่าอยากไปห้องเฮียนเอพาพี่น้องไปเบิงน้ำฮะน้ำโยนท่าของกลายไปหนึ่งมันบกแล้วไปว่าเหนียวเฮียนกับเขาเนาะว่านีแจะไปว่องเฮียนว่านีน้ำเต็มแต่ว่าองเฮียนเขา่าแต่ว่า อ<ม>บอดาห์แหย่สายปานมากเนาะเพราะว่าน้ามันลายนะยะอย่าท่าอย,ายู่ตอนมาแรกน้ำมันกระถ่อม,ม,ม,มบ่โอ้โหน้ำบกได้เติบเด้พี่นอ้อง ไปอรงเรียนไหนสบายนะอุ้ยเหือขังโขบุกไล่เติบยุ่

đây vợ, để đây, đây gì ừ. <laughs> mua bên này nó. ยับขาวนี่นที่เคยหยานเอื่อยตกเอออย่ายับไปหน่น,นเย้ยเสียเปื่อนบ่จับมือกันได้ดุกแล้วบ้างง้อไปยางพาย,ยังมั่นก่อน ว <c ười> <c ười> so, ันนี้มาขึ้นยันแต่เสาเนาะสองคนสามคนเพิ่นระวังงัวเด้อหุยระวังงัวระวังคั้ยอย่าไปใกล้ด้ยันปานอย่าไปใกล้งัวคั้ยเลยยันูก Mình em đen sai, Đừng đi gần, đừng đi gần. ngua sốt. đừng đi ngua. อย่าไปย่างไก่น้ำได้รึยับขานานดิดินมันหยดพี่เนาะหยดทุกทุกปีทุกทุกปีปีเดนิดละหน่อยเนาะปีเละเล็กละหน่อยหาปีสิบปีกับเขาไปเช่าล่าแมทบ่ โอ้น้ำท่วมบ่อนนี่วะโอ้วันไหนเขาบอนห้องบอเมาวานนี้เนาะพี่เนาะเออจะนินโยจนะ้ะ เขามื่อกี้ปานเจ้าคือไปเอากระติกน้ำเจ้าจะเอาอยู่บรอเอาโอ้เออแม่คิดว่าเจ้ะไปเอามาแล้วมาส่งเพคนเต่าเออมันเสียน้าพี่ด้วย ไปเมย์มาส่ง้ะบัดนี้สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะบ่บ่ไปไกลน้ำเด้อบัดนี้เด้อแม่สีเมื่อกแล้วบัดนี้หามไปเด้อหามไปไกลทั้งทาน้ำเด้อยินบอกบายบายตั้งใจเฮียหันนึกเด้อ เดือดดอ้วยว่นยวานี้ก็เขาน้ำบกแน่ได้พี่อ๋อไปยางมาส่งเพิ่งอนโยเหียนมาเนี่ยเออมีแต่เงินสองพันหนึ่ง ื้อแต่ขนมอมกับพ่อลูกตอนนี้เจ๊ตมุ่งกลัวน้ะพี่น้องี่ครูมากสิผูดะเจ๊ตมุ่งเป็ดมุ่งใครูทนายมากนักเขียนเขาก่อนเมืนน่อใช้ปานเมาเขียนแต่เสาครูคเถ่อมาสวยหนามกระบอก บรรยากาศจูบานเท่าพี่นอ้องทางภาคนะคะเพื่อนกะส้อมเหือเนาะพี่น้องเดี๋ยวสีแข่งเหือ่อออกพรรษาเลยว,วันที่หกี่มวันนี้วันที่หนึ่งบ่บรรยากาศจูบานเท่าพี่นอ้องธรรมศาส เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องมาส่งสายป่านโยเฮียนเนาะยเพื้นเขาเฮียนเมนื่อนี้ขอบคุณในหลายที่เขามาเบ่งจนจบคลิปเด้อย่ามาแรกพื้นขึ้นสกลับเองแหละตอนเพจนนะเนาะ